สงครามมีแสงสว่างแต่จิตใจดูมืดมัว วันนี้ข้าจะมาล้างแค้นให้อาจารย์ข้า สำนักฉันล่มสลายเพราะแก เจ้าทำเป็นเดินเท่แต่ใจเจ้ามันก็กลัวข้าเหมือนเดิมแหละเอาตรงนี้เลยไหมจัดไป เจ้าจะเดินหนีความจริง
พูดเหี้ย พูดเหี้ย
แต่สิ่งที่เจ้ากลัวก็คือข้า
เออ นี่แหละ
สัตว์กูฟันไปแล้วนี่นี่ฟันไปเลยเนี่ย กูจะเดินอ้อมทำไมเนี่ย กูจะเริ่มเป็นตัวร้ายละพระเอกก็เป็นละ เป็นคนเลวมันดีกว่าใช่ไหม
ผมไม่อยาก ผมไม่อยากฆ่าใครครับ
โอ้โหมึงก็ดีเกินตรงนี้เลย
นี่เหรอ
ตาย เฮ้อ ผมดาบข้า
ดาบเจ้ามันกระจอก แหน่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 
ผมดาบเจ้ามันก็แค่แค่นั้นแหละ อยู่ดิชุ เจ้า เจ้าอะไรที่ฟันไม่โดนข้า
นี่ไง นี่ไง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 เออเหนื่อย
เจ้า
เหนื่อย
<laughs> สุดท้ายเจ้าก็ตายเพราะในฟาร์มข้า
เหนื่อย
<laughs> ความจริงก็คือความจริง <laughs> วิชาดาบของเจ้า ข้าแก้ทางหมดแล้ว ข้าจดจำทุกวินาทีที่เจ้าฆ่าอาจารย์ข้า แต่วันนี้ข้าจะเอามาใช้กับเจ้า จ้า ดาบเจ้าไม่ได้ร้ายกาจอะไรดิ
เออเออ
<laughs>
เออ
นี่เหรอแผลตั้งแต่ที่ยังไม่ได้สู้เลย
เจ็บเจ็บปวดเหลือเกิน
แต่อันนี้ก็คงจะเหมือนเดิมสินะ ไอ้เจ้าคนไม่ดี
วิชาหายตัว คนไม่ดี
เจ้าแตงโมไปให้รถเหยียบ
อะไร
มา มา ฮะ
อี ล้ออะไรวะ
มา ขอวะ ใจข้าเต้นรัวแต่ใจข้าเต้นรัวเออ
อ๋อ
เฮ้ยจ้า
ใจข้าเต้นรัวจากใจข้าเต้นรัว
จ้า จ้า อ้า
ใจข้าเต้นรัวแต่คอมึงเต็มไปด้วยมีด
ดาบพิฆาต เจ้าไม่เพียงที่จะฆ่าอาจารย์ข้าแต่เจ้าฆ่าเมียข้าด้วย ตอนนั้นข้าเจ็ดขวบ เจ็ดขวบกูมีเมียแล้วอีก
เมียตั้งแต่เจ็ดขวบ เจ็ดขวบเนี่ย
แหม ใจแตกตั้งแต่เด็ก <laughs> ตรงนี้มันสู้กันไม่ได้มา ว่าคราวนี้แอบล้างเสาอีกแล้ว เจ้าไม่ต้องแอบฆ่าหรอกแกเจ้าก็ตาย
เอ๊ะ
เฮ้ย หายตัวได้
ฉันหายตัวได้
มา มาทางไหนข้าก็รับได้หมดแหละ พักเลยมันอันตรายจริงเลย มา มา จะเดินอ้อมทำไม ออกมาสิ อ๋อ
เหนื่อยแล้วหนู
อ๋อกูกันไม่ได้เลย มาด่านนี้ไม่มีเสา มีแต่ความตายของเจ้า
เอาไป
โห โหโดนทุกดอกบอกว่าเพื่อนรัก
มึงอ่ะ ด้วยมึงไม่ได้ตายเพราะคมดาบกูหรอก
จะตายเพราะอะไร
รู้อ่ะ
เอาไม่รู้อ้า
มึงตายเพราะตกน้ำไง
ไอ้เหี้ยเลือดเหลือนิดเดียว ไม่ได้ชักช็อตอะไรวะเนี่ย อ๋อ
ตายเพราะตกน้ำ <laughs>
ฝากไว้ก่อนแล้วกัน